เรามารู้จักคนประเภทแรกกันก่อนเลยนะคะ เราเรียกคนประเภทนี้ว่า น้องวี <laughs> ชื่อเล่นชื่อน้องวี มาจากคำว่า visual visual เนี่ยให้คิดถึงว่าเป็นรูปตานะคะ เวลาเราจำเป็นภาพคนที่ชอบจำเป็นภาพให้จำเป็นรูปกระตา 80% ของคนบนโลกนี้เป็นคนประเภทนี้ คือเป็นคนที่คิดเป็นภาพ เก็บข้อมูลเป็นภาพและก็สื่อสารด้วยคำพูดที่เกี่ยวกับการมองเห็นหรือเกี่ยวกับภาพ คนพวกนี้เนี่ยถ้าเราจะดูว่าเขาเป็นคนยังไงก็คืออย่างแรกให้ดูก่อนเลยค่ะว่า keyword ที่เขาใช้เนี่ย keyword ก็คือคำพูดที่เขาใช้บ่อยๆเนี่ยจะเป็นคำแบบนี้ค่ะน้องคิดภาพตามพี่นะคะถ้าเกิดว่าพี่มีผนังแบบนี้พื้นที่บ้านพี่เป็นแบบนี้พี่ควรจะซื้อโซฟาสีอะไร น้องคิดภาพออกไหมในสิ่งที่พี่พูดไหนขอพี่ดูหน่อยสิคะมีแคตตาล็อกอะไรไหมน้องมี reference อะไรที่เป็นภาพที่พี่ดูได้ไหมอ้างอิงแบบในเรื่องของภาพได้ไหมคนประเภทนี้นะคะให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นมากๆเลยแล้วคุณก็ลองดูนะคนที่เป็น visual ส่วนมากนะคะเนื่องจากเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาเห็น สิ่งแรกที่เขาเห็นเลยก็คือตัวเขาเองในกระจกเพราะฉะนั้นคนที่เป็น visual คุณจะเห็นแล้วว่าเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาเป็นหมายถึงลุคของเขาภาพลักษณ์ของเขาเขาก็มักจะแต่งตัวดีแต่งตัวสวย ระหว่างความสวยความสบายเขาจะเลือกความสวยมากกว่าความสบาย สิ่งที่สำคัญกับคนที่เป็น visual ก็คือมันต้องดูดีนะมันต้องดูเท่นะมันต้องดูเข้าเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าการเห็นเช่นคำว่าภาพคำว่าชัดคำว่าจินตนาการ keyword ต่างๆเหล่านี้เมื่อไหร่ที่เขาพูดขึ้นมาให้คุณลองคิดเลยว่าเขาน่าจะเป็น visual เพราะว่าจริงๆแล้ว 80% บนโลกนี้ยังไงถ้าคุณพูดไปคุณก็ต้องโดน ประเด็นก็คือเวลาคุณเจอคนแบบนี้เวลาคุณพูดกับเขาคุณก็ต้องพูดด้วยภาษาของเขานะคะเช่นถ้าเขาพูดคำว่า น้อง น้องคิดภาพตามพี่นะถ้าบ้านพี่เป็นแบบนี้พี่จะใส่ตู้เย็นวางตรงนี้น้องคิดภาพออกไหมเราอะนะเป็นพนักงานขายใช่ไหมเราก็ต้องพูดว่าหนูคิดภาพตามพี่ออกเลยนะคะถ้าเกิดว่าภาพของพี่พี่คิดแบบนี้พี่ทำแบบนี้พี่จินตนาการแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช้คำพูด keyword ที่เป็น keyword เดียวกับเขาเลยค่ะอันนี้คือวิธีคลองใจแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด 80% ของคนบนโลกนี้ก็เป็น visual อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดก็มักจะเป็นคำที่ถูกค่อนข้างมากคนที่เป็น visual นะคะบุคลิกร่างกายเวลาเขาแสดงออกนะคะมือไม้เขาจะเยอะมากเลยเหมือน Coach Lynda เนี่ยเวลาที่พูดอะไรเนี่ยมือก็ต้องออกเยอะแยะเลยเพราะว่าต้องการให้คนเห็นด้วยอย่างที่เราพูด เห็นเหมือนที่ฉันเห็นเพราะฉะนั้นเวลาฉันอธิบายรูปวงกลมฉันต้องทำมือรูปวงกลมนึกออกไหมฉันพูดถึงกล่องสี่เหลี่ยมฉันต้องทำมือกล่องสี่เหลี่ยมฉันพูดถึงอะไรเราจะสอดอุปกรณ์ตรงนี้ลงตรงนี้นะครับมือไม้เนี่ยก็จะต้องออกมากเลยเพราะฉะนั้นคนที่มือไม้ออกเยอะก็แสดงว่าเป็นคนที่ต้องการอธิบายให้คุณเห็นภาพเดียวกับที่เขาเห็นนั่นเองดูตรงนี้ก็ได้ อีกอันหนึ่งที่จะเป็นวิธีการที่ให้คุณไว้ฝึกอ่านตาคนด้วยนะคะก็คือว่าสมองเราเนี่ยนะคะสมมุติว่าศีรษะของเราเนี่ยมันคือคอมพิวเตอร์ เราได้ถูกแบ่งไฟล์การจัดเก็บเนี่ยออกเป็น 3 ส่วนก็คือส่วนตา ส่วนจมูก และลงมาจากจมูกก็คือท่อนข้างล่างลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น Visual นะคะ สังเกตได้ว่าบุคลิกเขาเนี่ยเวลาคุยกับเราอ่ะเขามักจะมองซ้าย มองขวา แต่ที่สำคัญคือสายตาเขามักจะมองขึ้นไปข้างบนซ้ายหรือขวาหรือข้างบนตรงๆก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสมองของเขาที่เขาเอาไว้เก็บ memory หรือเก็บความทรงจำส่วนมากเป็นภาพ แล้วสมองที่เก็บภาพเยอะๆ คือสมองส่วนบน ส่วนนี้บนหน้าผาก เพราะฉะนั้นสมองส่วนซ้ายมือเป็นสมองที่เกี่ยวกับตรรกะ หมายถึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เคยเกิดขึ้นแล้วเป็นความจำ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ตาไปทางด้านซ้ายของเขานะไม่ใช่ของเรานะ ตาไปทางด้านซ้าย แปลว่าเขากำลังไปเอาข้อมูลที่เคยเห็นแล้วในอดีตมา และถ้าตาเข้าไปด้านขวา ขวาคือ creative ขวาคือความคิดสร้างสรรค์ เมื่อไหร่ที่ตาเข้าไปทางด้านขวาบน แสดงว่านั่นคือเขากำลังจะไปคิดภาพใหม่ ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยเห็น แต่เขาต้องไปสร้างภาพใหม่ อย่างเช่น พี่คะ ถ้าเกิดว่าบ้านพี่เป็นสีเทา พื้นพี่เป็นสีขาว พี่ใส่โซฟาแบบนี้พี่จะเป็นยังไง พี่ลองคิดจินตนาการดูได้ไหมคะ ตาเขาจะไปทางขวามือ เพราะมันไม่เคยเห็นมาก่อน เขาต้องสร้างภาพใหม่ นี่คือภาพที่เขากำลังสร้าง ตาเขาจะเงยขึ้นไปข้างบน บุคลิกภาพของคนที่เป็น Visual ก็คือมักจะ เงยหน้าขึ้นไปข้างบนค่อนข้างเยอะ เมื่อไหร่ที่เราเห็นแบบนี้ให้เรารู้ไว้เลยว่าเขากำลังดึงเอาข้อมูลที่เป็นภาพอยู่ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปคนต่อไปอยากจะบอกไว้ก่อนเลยว่าใน 4 ประเภทนี้เนี่ยความถนัดของการรับสารทั้ง 4 ประเภทนี้เนี่ยเราสามารถมีทุกประเภทแล้วแหละในตัวเองนะคะ แต่เราแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันใช้ประสาทบางส่วนมากกว่าประสาทบางส่วน บางครั้งเราเป็นคนแบบนี้แต่เราก็อาจจะใช้ศาสตร์อื่นได้เมื่อสถานการณ์ความรู้สึกอารมณ์มันแตกต่างกันได้นะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะสื่อสารหรือจะขายของให้กับคนที่เป็น Visual นอกจากคำที่เราพูดเรื่องเป็น keyword แล้ว เรายังจะควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาเห็นด้วย เวลาเราจะโชว์สินค้า make sure ว่าสินค้าที่เขาเห็นมันเป็นสินค้าที่ดูดีแล้ว อย่าเอาสินค้าที่เหมือนกับแบบว่าตกรุ่นหรือมอมแมมสกปรก หรือว่าภาพลักษณ์มันยังไม่พร้อมที่จะดูเป็น reference ไว้ก่อน แต่อันนี้จริงๆแล้วไม่ดียังไม่ใช่นะครับ อย่างเงี้ยอย่าโชว์ ให้โชว์ในสิ่งที่พร้อม ให้มีในสิ่งที่เขาต้องการเห็น อาจจะเป็นวิดีโอได้ไหมเป็นโปสเตอร์ เป็นโปสการ์ด เป็นภาพหรือเป็นอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่เขาจะได้เห็น คนที่เป็น visual เนี่ยให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาเห็นมากกว่าสิ่งที่เขาได้ยิน บางทีเวลาที่เรากำลังอธิบายถึงคุณสมบัติสินค้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าในต่อหน้าเขาเนี่ยเขามีแคตตาล็อกหรือเขามีรูปภาพประกอบหรือวิดีโอเนี่ยนะคะ แล้วคุณก็พูดในขณะเดียวกันเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาจะดูและเขาจะไม่ค่อยได้ฟังคุณ เพราะว่าเขาถนัดที่จะดูมากกว่าถนัดที่จะฟังค่ะ